ผม
โอเครับทราบ นะครับ <coughs> อยากจะหายเนาะมันปวดมันทรมานเนาะ
ครับลงก็ได้ครับครับ
ดันมายังโคนขา
ครับ
ดันมายังกระดันรู้จักลูกกระดันไหม รู้
รู้จักครับลุง
ลูกกระดันที่มันอยู่โคนขาขาหนีบอ่ะ
ครับครับรู้จักครับ
เขาเอิญเดี๋ยวคนอีสานเขาเอิญยัง กระดันขาใคร
ครับ
อืม คนภาษาอีสานเอิญกระดันขาใครมันอยู่ที่ขาหนีบนะโหเวลามันติดนะมันเดินขยเยกขยเยก <laughs> โอเคเข้าใจดีอ่าพร้อมนะ
ครับ
สรุปเลยนะครับว่ามีสมอลท้อหูฟังหรือยัง
มีครับลุงมีน้ำนะครับแล้วก็มีสากกระเบือ
โอ้โห
ทั้งตัวแล้วครับ
แปลว่ามีความพร้อมนะ ขณะฟังกันดีนะที่จับความได้เมื่อกี้นี่มีหัวเข่ามันดังแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็ปวดบริเวณหัวเข่าที่ว่านี้โอเคนะมันจะหายแล้วนะ ประมาณไม่ได้เกินคนที่คิดและพูดเช่นที่ลุงหงอกนี่มีความสามารถอะไรมาวัดความสามารถไปเลย ให้มันรู้ไผเป็นไผไปเลยนี่ไม่กินไม่ทาไม่ฉีดอ่ะพร้อมเริ่มต้นครับท่านดื่มน้ำเข้าไปก่อนสามอึก อึกที่สี่อมไว้ครึ่งปาก เสร็จแล้วก็ สูดหายใจเข้าจมูกกลืนทั้งน้ำทั้งอากาศเข้าไปในช่องท้อง อย่าลืมนะสูดอากาศเข้าไปลึกๆหยุด กลืน ก้ม สากกระเบือกดท้อง กดเข้าไปเหนียวรั้งเข้าไปด้วยครับ ฟังเสียงลุงหงอก ทนไม่ไหว จึงถอนหายใจแบบสมองแบบซุปเปอร์ชาร์จเลย สากกระเบือกดหน้าท้องนานๆแอนตัวไปข้างหลัง เงยหน้าขึ้นหลังคาบ้านแอนหลังให้หลังให้หลังกับเอวหลังก้นเนี่ย ตรงนี้ฮะมันจะให้มันยืด มันจะเหมือนบิดขี้เกียจตอนเช้านะแบบนั้นนะ ฟังเสียงลูกดีๆ กลับมาหายใจยัง ดีมากสากกระเบือตีหน้าขาไปด้วยตั้งแต่หัวเข่าขึ้นมาสาสะโพก จากหัวเข่าไปหาตาตุ่ม นะตาตุ่ม หาหัวเข่าหัวเข่าหาสะโพกค่อยๆเคาะแป่ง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 นะ เสร็จแล้วก็มือขยับลูกสะบ้าหัวเข่าที่มันดังก็แก๊กแก๊กเนี่ยขยับไป งอเข่าเหยียดขาไปด้วยนี่อะไรมีอยู่แค่นี้เอง นะเอาอุ้งมือเคาะป๊อกๆหน่อยก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องเจ็บ เพราะสากกระเบือมันจะเจ็บนิดหน่อยทำเอง ทำเองรู้เอง ต้องอย่างนั้นสิครับ นะ อืม นั่นนะ เป็นไง ขายตัวไหม อืม อืม
ยังมีอากาศ
อืมยังมีอยู่ก็รอบที่สอง รอบแรกพักเหนื่อยก่อนเหมือนวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมามันเหนื่อยหอบเนี่ยหายใจให้เต็มที่แต่ เหมือนกับนั่งพักนะครับยืดตัวงอตัวให้ตัวมันเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายอย่าให้มันเกร็งอย่าให้มันแข็งอ่อนๆไปเนี้ย มันเหมือนกับลมพัดยอดไม้อ่ะโดนพัดลมพัด ยอดไผ่ อ่าทำตัวอ่อนๆไปอย่างนั้นอ่าขณะที่นั่งพัก นั่นแหละ นะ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  ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ เนาะ โอเค เอาพร้อมอย่างรอบสอง
พร้อมครับ
เหมือนเดิมครับผมโสดให้ กลั้นนานนานแสนนานนานล้านนานก้ม กดหน้าท้องสากกระเบือใส่ปืดๆเลย สากกระเบือกดนิ่ง ยืดตัวแอนหลัง เงยหน้าขึ้นหลังคาบ้านสายหน้าสายขวา นี่ หายเข้าไป อึด บิดตัวเหมือนบิดขี้เกียจตอนเช้าเออหมุนหัวไหล่ปืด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  นี่นะนี่นะนี่นะเสร็จแล้วตั้งตัวให้ตรงสากกระเบือเคาะหน้าขาตึงตึงตึงที่มันเจ็บปวดนะเคาะไปเลยถึงหน้าแข้งหน้าเครื่องเคาะเคาะไปรวมทั้งตัวหัวเข่าป๊อกๆด้วยเบาๆอ่า แล้วจับลูกสะบ้าขยับสองมือนี่ ว่าแล้วก็มืออย่าทิ้งเฉยๆนวดขมับเกี่ยวอะไรกับขมับวะเนี่ยเฮ้ยเกี่ยวกันแล้วกันนะ บอกให้ทำทำไปเถอะ <laughs> หัวเข้าไปลวกเข้าไปหัวเหอไปหมดสังผมสังหัว นี่เป็นลิงไปเลยงานเนี้ย ฟังเสียงลุงให้ดีๆเด้อทำไปหลายรอบจนกว่าจะหยุดนะฮะอีกรอบก็ได้นะครับฟังเสียงลุงเป็นหลักทีเนี้ย อืม ตีไปเคาะไปธรรมดาธรรมดาไม่ต้องไปรีบไปร้อนเอาเสียงลุงเป็นหลักหัวมันจะเบาหัว จะล้างหลุมดำให้มันอยู่ในหลุมดำในหัว นั่นแหละ จะให้ดียืนเองเดินเองทีนี้ฮะ ทำไปด้วยฟังเสียงด้วยนะสบายสบายงอเข่าเตะขาไปด้วย เตะสะบัดงอเข่าเตะสะบัด ถามตัวเองให้ได้ทีนี้ เฮ้ยห้วย หายไปไหนวะ <laughs> นี่แน่ นี่แน่กระแตถูกกับจุดจุดจุดนอนหลับใครทำอะไรก็ไม่รู้ถามว่าเป็นยังไงครับผม
ยัง ยัง รู้สึกตึงเหมือนเหมือนเดิมครับลุง
ไม่ดีขึ้นนะ
ครับ
ไม่ดีขึ้นแน่นะเอาล่ะถ้างั้นฟังให้ดีเอาท่าใหม่ อันนี้อยู่ในท่านั่งไหมนั่งเก้าอี้หรือเปล่า
นั่ง นั่งเก้าอี้ครับ
ฟังถ้านั่งเก้าอี้นะเหยียดขาไปเอาส้นเท้าลงพื้น ยกขึ้นมาส้นเท้าเคาะปกปกที่พื้น แล้วก็กระโดกปลายเท้าเหมือนเย็บจากอ่ามือสองข้างกดขยับลูกสะบ้าโอเคนะ อยู่แค่นี้แหละครับ แล้วก็ฟังเสียงลุงอย่างเดียวนะหายใจธรรมดาทีนี้จะหายใจให้ยาวหน่อยก็ดีเหมือนกันกลั้นเหมือนเดิมได้นะครับ อย่าลืมส้นเท้าเคาะพื้นนะครับ อืม นั่นแหละมือสองข้าง กดที่อะไรใต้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 หัวเข่าขาพับ นี่แหละ ยกขึ้นมาแล้วมือจกเรียกจก ต้องใช้ว่าจกสิเนาะ อัดเข้าไป มันจะตึงมากตรงนั้นน่ะแล้วก็แกว่งปลายเท้าเท่านั้นเองครับ นะ มันมีมันมีตัวเส้นเลือดอยู่ตรงนั้น นะ เสร็จแล้วก็น่อง เอา เท้าซ้ายเตะน่องขวา ก็นั่งอยู่เก้าอี้มันก็ทำได้ใช่ไหมล่ะ เท้าซ้ายเตะน่องขวาป๊อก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 นี่ แล้วยืดขาขวาไปที่มันปวดนั่นแหละยืดเหยียดงอยืดเหยียดงอส้นเท้ากระแทกพื้นเบาๆ อ้าวเห็นไหมอุ้งมือข้อตามสากกระเบือตามหน่อยก็ดีเหมือนกันถ้าอย่าใช้นะ มาถึงตรงนี้ไม่ต้องใช้แล้วสากกระเบือใช้มือเราเนี่ยอุ้งมือเราเคาะป๊อกป๊อกไป สากกระเบือใช้เคาะข้างขาตั้งแต่ตาตุ่มขึ้นมาเนี่ยถึงหัวเข่าแถวๆเนี่ยครับเคาะป๊อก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 ไป น่า แล้วมันง่ายดีนะคงแข้งก็ไปเถอะ อย่าให้แรงเกินไปผมไม่รู้ทำเองเจ็บเองก็ต้องทำเองแล้ววะ <laughs> นะ ดูมันจะเบาหัวด้วย เบาหัวเราตัว หายใจโล่งโปร่งสบาย โอเคไหมยืนขยงก็ยังได้ นะ นะเหยียบเหมือนเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนั่นนะครับ เห็นไหม แต่ก่อนมันเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไม่ได้ตอนนี้เหยียบได้แล้วใช่ เป็นไงอธิบายเติมครับผม
ผมรู้สึกว่าฝั่ง